เช็คสิทธิ 2 กลุ่มโชคดี คืบหน้าเงิน 2,000 บาท ครม.อนุมัติกลุ่มนี้รอรับเงินได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 5 เมษายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับการอนุมัติเงิน 2,000 บาทนะคะซึ่งมี 2 กลุ่มที่จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ คืบหน้าแล้วนะคะสำหรับการอนุมัติเงินคนละ 2,000 บาทนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็สืบเนื่องมาจากทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะได้มีการอนุมัติ สำหรับการเพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้อง2กลุ่มนะคะครม.เห็นชอบเพิ่มเงินค่าบริการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอีกหนึ่งกลุ่มคืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสสนะคะสำหรับเพิ่มเงินค่าป่วยการอสม.และอสส 2,000 บาทจากเดิมเดือนละ 1,000 บาทต่อคนนะคะและณตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเงิน 2,000 บาทจะได้รับเลยหรือไม่ในเดือนเมษายน 2566 นี้นะคะซึ่งก็จะอธิบายแบบนี้นะคะเงินในส่วนตรงนี้ยังไม่กำหนดออกมาชัดเจนว่าพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสสจะได้รับกันเมื่อไหร่แต่ในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นั้นนะคะก็จะมอบให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครตั้งค่าของงบประมาณประจำปีของรายการจ่ายเงินค่าบริการให้แก่อสม.และอสสในส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไป ซึ่งปัจจุบันนะคะอสม.และอสสมีภารกิจใหม่ที่เพิ่มขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลในการดูแลสุขภาพที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยของประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ และยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในชุมชน
อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้นะคะ ทั่วประเทศมีอสม.จำนวน 175,163 คน อสส.นะคะจำนวน 15,000 คน ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณเพิ่มในแต่ละปีงบประมาณจำนวน 13,081 ล้านบาท ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่ารัฐบาลต้องดูแลบุคลากรคนทำงานทุกภาคส่วน ซึ่งจะต้องพัฒนาทุกระบบให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าล่าสุด สำหรับการเพิ่มเงิน 2,000 บาทให้กับพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสส. 2 กลุ่มผู้โชคดีในปีนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และสำหรับการจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสส.นะคะสำหรับค่าบริการในเดือนเมษายน 2566 นี้นะคะพ่อแม่พี่น้องอสม.อสส.ทุกท่านยังได้รับกันคนละ 1,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ